โอเคครับมารีวิวตัวพาร์ท มาจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยดู ชื่อ เกม Yano passive ทำ damage เอ่อแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย กับมอนที่เลือดเยอะสุดในระยะ อ๋อ ก็คือใครเลือดเยอะสุดในวงก็ตีคนนั้นแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วางได้ วางได้สองตัว <coughs> ค่าวางพันหนึ่ง เป็นตัวตีพื้น โอเค อ่าเอาตัวเดียวแล้วกัน ค่ะตัวนี้ ถ้าแรกก็ยิงปืน ปั๊ม อันนี้เป็น cosmetic ของน้องกอดดาบ นี่เป็น shiny นะ อัพเลย อัพหนึ่งเท่าไหร่แล้วนะ ลืม <coughs> อัพหนึ่งพันสี่อัพสองพันแปด อัพสามปลดท่าใหม่ เป็น circle โดดเข้าไปฟัน แค่นี้ อะ แล้วอัพอีกขั้นก็ปลดท่าใหม่เลยนะ เป็น เอ็ม พี ห้า กราดยิงไง ทัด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  น้องอยู่ใน Squid Game ปะเนี่ย <laughs> อัพอัพหกพันห้า เจ็ดพันห้า stat เอ้ย เราอัพอันนี้ลดระยะได้ เหลือยี่สิบเอ็ดเอง เป็น circle ก็คือกลับมาใช้มีด ฟัน ฟุบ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  ฟันรัวๆ อ่าก็ต่อไปแปดพันเก้าพันหมื่นหนึ่งโอ้ย แพงอยู่นะเนี่ย <coughs> ครับขั้นสุดท้ายเป็น Endless Love ก็ไม่มีอะไร อัพมาก็ไม่มี passive ไม่มี skill กด อัพขั้นสุดท้ายตีเป็น ตีเป็นกลวยแล้วน้องหัวเราะด้วย ไม่มี passive ไม่มีอะไร แต่เปลี่ยนจากกาวเป็นไฮบริด ตีหกวิ damage สี่พันเวล ไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> น้องหัวเราะด้วย โอ้โห <coughs> นึกว่าจะมีตีเลือดไหลอะไรซะอีก ตีเป็นกลวยใหญ่มาก เกือบครึ่งวงกลม น่าจะครึ่งวงกลมได้มั้งเนี่ย เกือบครึ่ง ก็ โหเอาไว้เคลียร์มอนนี่ดีดีจัดเลย โอเคครับ ก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยครับ ขอบคุณครับ